สวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่องอี้หกล้อตู้สิบบานซิ่งครับผม ตอนนี้เข้าเมืองกันหน่อยครับ เจอกันพระรามเก้าครับ ตอนนี้ถึงหน้าดอนเมืองครับนะครับ เจอกันพระรามเก้าครับผม แล้วก็ไปเราก็จะไปแยกตรงดินแดงนะครับ ตอนนี้เราถึงดอนเมืองครับผมท่าอากาศยานดอนเมือง รถมันก็จะเยอะๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเข้าในกรุงเทพรถก็เริ่มติดแล้วนะครับ ออกมาไม่ดูเลย เราก็จะผ่านอะไรวะ ผมก็ไม่ได้เข้ามาในกรุงเทพนานนะนะครับ ก็มีลืมบ้าง จำได้บ้างนิดหน่อย เราก็จะไปข้ามแยกลาดพร้าวด้วยครับ ข้ามแยกลาดพร้าว ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ ขึ้นงานช้าครับวันนี้ ผมไม่รอขึ้นงานที่ โรจนะตั้งแต่แปดโมงครับผมขึ้นงานเสร็จมา ขึ้นงานเสร็จสิบเอ็ดโมงครับผมรอโอ้โหหลายชั่วโมง นะผมต้องรีบเข้าไปในเมืองกรุงเทพครับ เพราะว่า เดี๋ยวติดเวลาอีก ถ้าลงของไม่ทัน แล้วก็ติดเวลาอีกออกไม่ได้ครับผม ต้องออกอีกทีก็หลังสองทุ่มครับ วิ่งในกรุงเทพผมเบื่ออย่างเดียวแหละครับ การติดเวลาอย่างงู้นอย่างนี้ครับผมตำรวจก็เคี่ยว อันนี้ผมกำลังจะถึงหลักสี่ครับ หลักสี่ ทางนี้ผมก็ถ่ายคลิปบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับ พอดี งานมันยุ่งครับผมงานยุ่งๆครับ ไม่มีเวลาถ่าย ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแปดสิบครับ เนี่ยแปดสิบ ผมวิ่งในเมืองกรุงเทพนะแปดสิบ รถมันโล่งครับ แถวนี้รถโล่ง แต่ตอนเช้าโอ้โห ไม่ได้ครับตอนเช้านี่รถติดมากครับ แถวเนี้ย ไปหาดินแดงครับหาดินแดงคลองเตยเนาะ รถติดครับผม แต่เราก็จะไปแยกตรงด่านไม่ ไอด่านเก็บตังทางด่วนดินแดงแต่เราไม่ขึ้นทางด่วนนะเราจะออกซ้ายครับเราจะไปพระรามเก้าเอกมัยครับ ตอนนี้ถึงแยกลงรามอินทรา เราเราไม่ออกครับเราตรงไปครับ งามวงวาน ครับ เราตรงไปครับ ในในเมืองกรุงเทพมันก็จะซอกแซกอย่างเงี้ยครับ ถนนมันซอกแซกครับ บางคนก็ ไม่เคยเข้ากรุงเทพก็ มันก็จะงงนะ แต่ผมก็ผมผมผมก็วิ่งบ่อยอ่ะผมก็ชินแล้ว แรกๆผมก็งงเหมือนกันครับเข้าเมืองกรุงเทพเนี่ยงงเลยครับ ไม่รู้จะไปเส้นไหนครับถนนมันเยอะจัดครับ โอ้โหรถสวยครับ ส่วนมากผมจะวิ่งเลนกลางครับเข้ามา เพราะว่าเลนซ้ายบางทีมันมันบังคับให้เหลือสองเลนแล้วเราไปถึงนู่นปุ๊บรถเล็กมันเยอะมันเข้ายากครับ ผมเลยวิ่งเลนกลางครับ ถ้าวิ่งเลนซ้ายปุ๊บไปเจอทาง ทางเบี่ยงหรือบีบบีบให้เราไปสองเลนเนี่ยรถเล็กมันเยอะเราเข้าไม่ได้รถเล็กแถวนี้มัน มันไม่ค่อย เห็นใจรถใหญ่ครับมันจะเบียดอย่างเดียวแล้วครับแถวนั้น กำลังจะถึงโรงพยาบาลวิภาวดีครับผม แต่เราก็ตรงไปครับผม เรื่อยๆครับผม ข้ามแยก ลาดพร้าวนั่นแหละครับ จุดหมายเราคือนู่นแหละครับ พระรามเก้า แล้วผมจะ แล้วผมว่างแล้วผมจะถ่ายคลิปให้ดูครับตอนซอยเข้าไปโรงงาน เข้าไปโรงงานเรา โคตรแบบ โคตรแคบอะ แบบ ไอซอยเข้ายังแคบนะ แต่ไปเจอปากทางซอยจะเลี้ยวเข้าโรงงานนะโอ้โหสุดยอดครับ ตีวงไม่ได้ครับถ้ารถจอดสองฝั่งผมจบเลยครับ บางทีผมออกมาจากซอยเงี้ยผมมาเจอรถจอดอยู่ที่ปากซอยอะแล้วผมออกไม่ได้ ผมต้องตีวงอะ แต่เขาไม่เห็นใจอะ แล้วเขาก็บอกว่าเลี้ยวไม่ได้หรอกผมก็เลยบอกว่าพี่ผมไม่ใช่รถเล็ก มันเลี้ยวไม่ได้ มันต้องตีวงออกอะ รถผมเป็นรถอีซูครับ รถผมยาวเจ็ดเมตรหกหกห้าเลยนะ อีซู แล้วเขายังบอกว่าเลี้ยวไม่ได้เราคันอื่นทำไมมาได้ ผมยอมพี่เขาจริงๆ ผมเลยอยากผมนึกในใจอยู่ครับแต่ผมก็ไม่กล้าพูด ผมว่าถ้าพี่เก่งจริงพี่มาขับเอง มันก็เห็นใจกันหน่อยเนาะ มันแคบจริงๆอ่ะเนี่ยผมจะไปลงครับที่พระรามเก้านะ มันอยู่ข้างศูนย์วิจัยอะไรนี่แหละผมจำได้แค่นั้นศูนย์วิจัยอะไรนี่แหละ แล้ววิ่งอยู่ในกลางเมืองด้วย คลิปนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูยาวๆแล้ว แต่คลิปนี้ผมถ่ายยาวๆ เนี่ยมันจะเป็นทางบีบในข้างหน้า ถ้าเราวิ่งเลนซ้ายมาปุ๊บเราจะแบบมากะ กระทันหันไม่ได้เราจะเข้าไม่ได้แล้วมันเป็นเลนบีบอย่างเงี้ยให้เหลือสองเลน นี่แหละสาเหตุที่ผมวิ่งเลนกลาง ผมก็ไม่อยากออกไปทางขนานถ้านานปุ๊บออกไปปุ๊บรถติดอีก ชีวิตในกรุงครับผม รถส่งสินค้าครับ เราต้องไปตามใจลูกค้า เนี่ยตอนนี้ผม จะถึงแยก ผมจะข้ามแยกลาดพร้าวแล้วข้างหน้าเป็นแยกลาดพร้าวแล้วนะ ภาพมันก็จะสั่นๆหน่อยขากล้องมันไม่ดีครับ ขาจับ ผมจับเอาดีกว่า นะครับ ผมก็จะวิ่งเงี้ย นะครับ อ่ะผมวิ่งเลนซ้ายอะ เลนกลางอะเลนซ้ายก็มีรถบรรทุกกันนะรถดินอะผมวิ่งเลนกลางให้พี่เขาโน่นเลนขวาสุดอะเขารีบครับ ผมผมเข้าใจเขานะ รถเขาเนี่ยรถดินน่ะรถพ่วงอะเทรลเลอร์เขาจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อสิบโมงนะเขาค่อยเข้ามาได้ รถผมหกล้อน่ะสิบล้อน่ะ เขาให้แค่เก้าโมง แล้วรถเทรลเลอร์รถพ่วงอ่ะเข้ามาเนี่ยเขาให้สิบโมงนะ เหมือนรถน้ำมันเลยอ่ะสิบโมงครับ ผมก็จะข้ามแยกลาดพร้าวสะพานควายไป ผมจะมุ่งหน้านู่นครับดินแดงแล้ว ข้ามแยก วันดีคืนดีนะครับ ผมวิ่งเลนกลางมานี้ปุ๊บเนี่ยเขาเนี่ยตำรวจจะชอบแบบซุ่มอยู่นะ บางทีคืนดีผมก็โดนครับ วิ่งเลนซ้ายมันก็ไม่ได้ มันก็รถเล็กมันแทรกอะไรเยอะแยะ ตำรวจก็เขาก็บอกว่าผมวิ่งขวายาว เนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ย ผมไปไม่ได้ผมก็ต้องแซงแซงปุ๊บผมก็โดนจับ นะ นะ ข้ามแยกสะพานควายครับ ลาดพร้าว ห้าแยกลาดพร้าวครับนะ แถวข้างล่างครับ ข้างล่าง ผมวิ่ง มันเป็นสะพานข้ามแยกเป็นอุโมงค์พอดีเลย ข้างบนนี่เป็นทางด่วนนะ ไม่ใช่สะพานนะทางด่วนนะ แล้วผมจะแซงไม่ได้นะเห็นไหมแท็กซี่ ครับ สุทธิสารเนาะ แล้วผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับรถเยอะครับผม เดี๋ยวถึงแล้วผมถ่ายให้ดูครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอี้หกล้อตู้สิบบานซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ